ก่อนที่ทุกท่านจะไปฟังการอัปเดตข่าวสารศึกฟุตบอลไทยลีกครับทุกท่านช่วยกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเบสลี่แฟมิลี่กันด้วยนะครับ ในส่วนที่ประเด็นแรกของวันนี้ครับกับประจำวันที่ห้าเดือนกันยายนครับเรามากันทางฝั่งของทางด้านเมืองทองยูไนเต็ดกันหน่อยครับอย่างทางด้านมาริโอ ยูรอฟกี้กุนซือของทางด้านเมืองทองยูไนเต็ดครับได้ออกมาเปิดเผยหลังนำทีมครับเปิดลังเอาชนะสุโขทัย เอฟซี สองประตูต่อศูนย์ครับในศึกฟุตบอลลีโว่ไทยลีก สองพันยี่สิบสอง นัดที่สี่เมื่อวันที่ผ่านมาและออกมายอมรับเลยครับว่าขอเล่นตามเวของตัวเองต่อไปไม่หวั่นเสียงวิจารณ์ครับว่าถูกจับทางการเล่นได้เลยครับ และโดยเกมนี้ครับทางฝั่งกิเลนผยองครับได้สองประตูจากทนายเจ้ากอฟอดิศักดิ์ไกรสอนครับจุดโทษนาทีที่ห้าสิบและทนายเจเปอร์นิโฮมครับนาทีที่เจ็ดสิบสี่และทำให้ทีมครับมารั้งอันดับที่เจ็ดของตารางหลังผ่านไปสี่นัดชนะหนึ่งเสมอสองแพ้ไปหนึ่งมีห้าคะแนนด้วยกันเลยครับแต่ในขณะเดียวกันเลยครับล่าสุดหลังจบเกมดังกล่าวครับทางด้านมาริโอ ยูรอฟกี้กุนซือของทางด้านกิเลนผยองครับก็ได้ออกมาเปิดเผยเลยครับว่าเกมที่ผ่านมาผมรู้สึกเลยครับว่าควรจะได้สามแต้มแต่ก็ทำไม่ได้เกมนี้ครับเรากลับมาเล่นในบ้านก็เก็บสามแต้มแรกได้มีหลายคนครับพูดก่อนหน้านี้ว่าแนวทางวิธีการเล่นการทำทีมของผมโดนจับทางได้ควรจะเปลี่ยนวิธีการเล่นผมยังยืนยันวิธีการทำทีมในแบบของผมครับและผมจะพยายามเอาชนะข้อผิดพลาดต่างๆและจะพิสูจน์ให้ทุกคนเห็นเลยครับว่าแนวทางวิธีการเล่นที่ผมกำลังทำหรือกำลังสร้างนี้มันจะเหมาะกับทีมของเมืองทองเราจะต้องทำผลงานครับกลับมาสู่จุดเดิมของเราได้ได้อีกครั้งและเกมต่อไปครับเราจะต้องไปเยือนกับทางด้านบุรีรัมย์ยูไนเต็ดซึ่งถือเป็นเกมที่ใหญ่ผมชอบพาทีมเจอกับทีมใหญ่ๆแบบนี้ครับเราต้องสู้และทำผลงานให้ดีที่สุดกลับมาอีกครั้งซีซั่นที่แล้วครับไม่มีใครคิดหรอกครับว่าจะจบอันดับที่สี่ของตารางแต่เราก็สามารถทำได้เลยครับและในส่วนโปรแกรมนัดต่อไปของทางด้านเมืองทองยูไนเต็ดครับอย่างที่บอกไปครับก็จะออกไปเยือนบุรีรัมย์ยูไนเต็ดในศึกฟุตบอลซุปเปอร์บิ๊กแมตช์ของไทยลีก สองพันยี่สิบสอง ครับนัดที่ห้าในวันอาทิตย์ที่สิบเอ็ดกันยายนเวลาหนึ่งทุ่มตรงครับหรือ สิบเก้านาฬิกาตรงณสนามช้างอารีนาเลยครับ ในส่วนที่ประเด็นที่สองครับเรามาต่อที่หลังเกมของซูเปอร์บิ๊กแมตช์กันหน่อยครับแต่มาเริ่มกันที่ทางฝั่งของทางด้าน บีจี ปทุมยูไนเต็ดกันหน่อยเมื่อล่าสุดกับทางด้านมาโกโตะเทกุราโมริกุนซือของทางด้านเดอะแรบบิท บีจี ปทุมยูไนเต็ดครับได้ออกมาเปิดใจหลังพาทีมบุกเสมอบุรีรัมย์ยูไนเต็ดสองประตูต่อสองและออกมาบ่นผู้ตัดสินครับว่าเป่าไม่แฟร์ในเกมนี้เลยครับในขณะเดียวกันเลยครับหลังความเคลื่อนไหวหลังเกมเมื่อวันอาทิตย์ที่สี่กันยายนที่ผ่านมาครับที่สนามช้างอารีนาในศึกฟุตบอลไทยลีก สองพันยี่สิบสอง ครับคู่บิ๊กแมตช์ที่บุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับเปิดบ้านเสมอกับ บีจี ปทุมยูไนเต็ดสองประตูต่อสองโดยหลังจบเกมดังกล่าวครับทางด้านมาโกโตะเทกุราโมริกุนซือของทัพเดอะแรบบิทก็ได้ออกมาเปิดใจถึงเกมนี้เลยครับโดยได้ออกมาเปิดใจหลังเกมเลยครับว่าเกมนี้ครับผมว่ากรรมการการตัดสินค่อนข้างที่จะน่าเกลียดเราเริ่มครึ่งหลังได้ดีครับทั้งเกมลุกทั้งการเข้าทำแต่พอเริ่มครึ่งหลังครับผมไม่เห็นด้วยเลยกับการตัดสินของผู้ตัดสิน ในหลายจังหวะไม่รู้เอากฎอะไรมาตัดสินอันไหนฟาวล์อันไหนใบเหลืองครับหลายเหตุการณ์ดูเป็นใจกับทีมเจ้าบ้านทำให้นักบอลของเราครับทำงานได้อย่างยากลำบากเวลาทีมบุรีรัมย์ฟาวล์ครับไม่ค่อยมีเสียงนกหวีดแต่พอเราฟาวล์ครับโดนใบเหลืองหรือขอเข้าไปขอคำอธิบายก็ไม่ได้มีคำอธิบายให้เลยซึ่งเกมนี้ครับนักเตะของเราครับพยายามอย่างเต็มที่จริงๆแม้จะเสียเปรียบผมอยากขอโทษที่ทำให้นักเตะของเราลำบากอย่างไรก็ตามครับเส้นทางมันยังอีกยาวไกลอย่างน้อยหนึ่งแต้มจากแชมป์เก่าก็ถือว่าเป็นแต้มที่สำคัญเลยครับ และโดยทั้งนี้ครับสำหรับโปรแกรมลงสนามนัดต่อไปในศึกฟุตบอลไทยลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง ของ บี จี ปทุมยูไนเต็ดก็จะกลับไปเล่นในบ้านครับนัดแรกของฤดูกาลรับการมาเยือนของลำพูนวอริเออร์ในวันศุกร์ที่ เก้า กันยายนครับเวลาหนึ่งทุ่มตรงที่สนาม บี จี สเตเดียมนะครับ ในส่วนที่ประเด็นที่สามครับเรามาต่อที่ทางฝั่งของทางด้านปราสาทสายฟ้ากันเลยครับเมื่อล่าสุดทางด้านอิชิครับออกมาชื่นชมแข่งปราสาทสายฟ้าครับที่ไม่ยอมแพ้สู้จนตีเสมอเดอะแรบบิทได้เลยครับ โดยชื่ออ่านความเคลื่อนไหวครับหลังเกมฟุตบอลไฮรักริโวไทยลีก สองพันยี่สิบสอง ครับเมื่อวันที่ สี่ กันยายนที่บุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับเปิดบ้านเสมอกับ บี จี ปทุมยูไนเต็ด สองประตูต่อสอง ส่งผลให้ปราสาทสายฟ้าครับขยับเพิ่มไปมี สิบ แต้มจากการลงสนาม สี่ นัดด้วยกันเลยครับ ซึ่งในขณะเดียวกันเลยครับหลังจบเกมดังกล่าวครับทางด้านอิชิครับหัวหน้าผู้ฝึกสอนของทางด้านบุรีรัมย์ยูไนเต็ดก็ได้ออกมาเปิดเผยเลยครับว่าวันนี้ต้องขอชื่นชมลูกทีมที่สู้และตั้งใจมุ่งมั่นครับถึงแม้ว่าต้นเกมเราจะโดนขึ้นนำไปก่อนสองประตูต่อศูนย์ก่อนที่เราจะไล่มาตีเสมอได้สองประตูต่อสองเก็บหนึ่งคะแนนในวันนี้แหละครับและเกมนี้ครับต้องบอกเลยครับว่าทุกอย่างเป็นไปตามศักยภาพของนักเตะนักเตะของเราช่วยกันเล่นช่วยกันไล่ซึ่งแฟนบอลครับน่าจะได้เห็นถึงความตั้งใจของผู้เล่นเราที่ทำงานกันอย่างหนักตลอดสี่เกมที่ผ่านมาต้องบอกเลยครับว่าพอใจกับผลงานของลูกทีมมากเกมนี้ครับเราคาดหวังที่จะเก็บสามคะแนนได้แต่ในเมื่อทำไม่ได้ครับมันคือความรับผิดชอบของผู้สอนที่จะต้องกลับไปทำการบ้านและฝึกซ้อมให้หนักขึ้นและยังไงก็ตามครับเกมวันนี้ครับช่วงที่เราวางแผนที่จะเปลี่ยนตัวเกมของเราก็ไหลลื่นครับการที่จะเปลี่ยนตัวมันเป็นอะไรที่ยากลำบากจากนี้ไปครับต้องวางแผนการทำงานการเล่นกันเกมต่อเกมเพื่อที่จะบุกไปเยือนเมืองทองครับและเก็บสามคะแนนกลับมาให้ได้เลยครับ และสำหรับโปรแกรมนัดต่อไปของศึกฟุตบอลลีโวไทยลีกครับของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับแชมป์เก่าก็จะเปิดรังรับการมาเยือนของทางด้านเมืองทองยูไนเต็ดครับในวันอาทิตย์ที่ สิบเอ็ด กันยายนณสนามช้างอารีนานั่นเองแหละครับ เอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจกับพวกเราทีมงานเบสลี่แฟมิลี่กันด้วยครับเพื่อนำไปพัฒนาคลิปต่อๆไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ